C. C. Cat. Cow. Computer.
ทำไรอ่ะ ฮะ เอาของมาให้กินจะมาทิ้งเหรอ
หนูอิ่มแล้วค่ะ ก็เจ๊เอาของเหลือมาให้หนูกินนะคะ
ของเหลืออะไรมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็มันก็เป็นของเหลือของลูกค้าค่ะเจ๊
แล้วมันยังดีอยู่ไหมล่ะ มันยังกินได้อ่ะ จะทิ้งให้เสียของทำไม ฮะ เธอนี่มันเรื่องมากจริงๆเลย อยากจะไฮโซหรือไง อยากกินของเหลือไม่ได้เนี่ย มาทำงานเป็นลูกจ้างกินของเหลือแค่นี้กินไม่ได้เหรอ จะกินไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน เรื่องมาก
O. O. R. R.
Octopus.
R. R.
Ostrich.
R. R. On. R. Off. R.
กิน รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมด
ทำไมคุณตาคุณยายเขาดูเศร้าจังคะ
อะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้นะคะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ เฮ้ยลืมไปขอน้ำซุป
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้ เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่าค่ะ
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าโวเวโวยวายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน จะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
เทรด
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
โอนให้หน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
K. K.
Kangaroo.
Kittens.
Kitchen. I.
I.
I. I. Igloo. Inside the igloo. I. I.
Iguana.
I. I. Insects. I. E.
E.
E. E. Elephants. E. E. Eggs. E. E. Enter.
Enter.
Exit.
Exit.
E.
น่าเกลียด
น่าเกลียด
หยุดตอแหลได้แล้ว และออกไปจากบ้านฉันซะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝาก อ๋อ ฉันมีคลิปนะ ฉันถ่ายไว้หมดแล้ว แล้วก็อย่าไปตอแหลให้คนอื่นฟังล่ะ ไม่งั้นฉันก็จะเอาคลิปประจานลงโซเชียล แล้วแกนั่นแหละ ที่จะไม่มีที่ยืน ออกไป
ชิไปก็ได้ จำไว้นะ